อรุณสวัสดิ์ค่ะ เพิ่งตื่นตกใจเลย ตก <laughs> ก็คือมันจะสปริงอยู่แล้วอะค่ะ แล้วอยู่ดีๆ โอ้โห หิมะค่ะแม่เจ้า มาอีกแล้ว <laughs> ดูสิ ได้ยินเสียงอะไรอะ ดูสิคะ จริงๆแล้วมันน่าจะสปริงได้แล้วอะค่ะ นี่มันแบบ April แล้วอะ แต่หิมะตก เนาะหนาวก็บ่นร้อนก็บ่นเพราะว่าเพิ่งคุยกับน้องสาวที่เมืองไทยค่ะ ดูดิ บอกว่าเมืองไทยก็ร้อนแสนร้อน 45 เซลเซียสได้ใช่ไหมคะ แล้วนี่อู้แม่จ้าแม่จะไม่เปิดหน้าต่างนะคะ <laughs> มาแล้ว อือหือ วันนี้นะคะ ตกเยอะพอสมควร เดี๋ยวแม่ให้ดู ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นกันไหมว่าดอกใบไม้มันเริ่มออกแล้วอะค่ะ เป็นสีแดงตรงนั้นนะคะ แล้วว่าอันตอนนี้มันเป็นเดือน April เมษา บ้านเราก็ร้อนเป็นเดือนที่ร้อนมากเลยเนาะ แต่ที่นี่กลับมีอยู่ดีก็มีหิมะ <laughs> มีหิมะเดือนเมษา อ่ะ ไปค่ะ เรียงเป็นคนเป็นคนไป อ้าว มอมของแม่ <laughs> มอมของแม่ วันนี้นะคะ ทีแรกตั้งใจว่าจะทำวิดีโอตั้งแต่เมื่อวาน วันนี้เดี๋ยวแม่จะต้องไปทำธุระหลายที่เลย แต่ว่าบรรยากาศไม่ค่อยน่ารักอีกแล้ว วันนี้เมื่อวานหิมะตกใช่ไหมคะ แล้ววันนี้ฝนตก แล้วให้ดู <laughs> ชีวิตโสด อุ้ยที่ล้างจานค่ะ <laughs> นี่ค่ะ <laughs> ไทยไทยเนาะ แล้วก็หมูหยองค่ะ เอาไว้ทานกับข้าวต้ม <laughs> แม่ให้ดูอันนี้ น่ารักอะค่ะ คุณลูกชายซื้อมาฝากเมื่อวาน น่ารักมากอะภูมิใจ ดูสิคะ โอเคค่ะโคโค่มาโคโค่มาหาแม่ โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ได้มานั่งคุยกันอีกแล้วเนาะแม่ต้องการความสว่างไสว แต่ว่า lighting มันไม่ได้ อ่ะ อันเนี้ยสว่างละ มาพูดถึงเรื่องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก่อน <laughs> ใจลึกๆยังทำใจยังไม่ค่อยได้ว่าตอนนี้เรายังต้องไปไหน ไปไหนต่อไหนคนเดียว เนี่ยแม่ถึงบอกว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด ทุกอย่างมันต้องแบบ put into practice แล้วก็เราต้องทำอะค่ะ ถ้าเราไม่ทำอะ เราไม่มีทางรู้เลย นะคะ แล้วก็ต้องทำบ่อยๆ ต้องฝึกฝนอย่างเงี้ยเนาะ แล้วโอเค วันนี้นะคะ หลังจากที่กลายเป็น single mom ไหว้กราบทุกๆคนเลยแบบ คุณเก่งกันจังเลย โดยเฉพาะชีวิตมนุษย์แม่อะ แม่ไม่เคยทราบว่า พี่ไม่เคยทราบว่ามันจะแบบว่า อุ้ยมันยิ่งใหญ่ขนาดเนี้ย เราไม่พูดถึงว่าความเหนื่อยนี่คือแบบว่ามันเป็นคำพูดที่ไม่สามารถที่จะไปเปรียบเทียบได้เลยเนาะ หลังจากที่คุณสามีไป พี่ก็ต้องกลายเป็น อีกคนหนึ่งที่ต้องเล่นอีก role หนึ่งก็คือกลายเป็นหัวหน้าครอบครัว เมื่อก่อนอยากซื้ออะไรเราก็หยิบเพราะเราไม่ใช่เป็นคน control เงินค่ะ เดี๋ยวนี้จะซื้ออะไรนะ คิดหนึ่งยังไม่พอคิดสองคิดสามคิดสี่คิดแล้วคิดอีก หยิบไปแล้วก็ตามสุดท้ายก็ไม่ซื้อ เพราะตอนนี้เริ่มคิดว่า คือตอนนี้ทุกอย่างมาอยู่ที่เราหมดแล้วไงคะ เราก็ต้องเริ่มจัดสรรใหม่ว่าแล้วเราไม่ใช่แค่จริง ๆ เหมือนเราเป็นชีวิตเดียวแต่ตอนนี้เรายังมีหน้าที่ ที่ต้องดูแล คนอีกหลายๆคนน้องหมาน้องแมวม้า ปลาทั้งทุกชีวิตเลยค่ะแม้แต่ต้นไม้ วัดอีกค่ะ <laughs> คือท่านเคยถามเลยค่ะว่า เกิดมาชาตินี้อะไรคือดีที่สุดคือได้เกิดมาเป็นลูกของพ่อ มาเกิดมาอยู่ใต้ร่มพระพุทธศาสนา และมีธรรมะ มีพ่อคอยสั่งคอยสอน อันนี้ถือว่าสาธุเป็นบุญของแม่จริงๆค่ะ เสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมคุณสามีบวชทุกครั้งที่แม่ขอ เป็นพุทธ แล้วก็ลูกชายชื่อน้องอนันดา น้องสุชดา อันนี้คือมันไม่มีอะไรบังเอิญ แต่ไม่ได้ตั้งใจจะตั้งชื่อนี้เลยค่ะ ทีเนี้ยอ่ะ แม่ก็ ชอบกับอัญมณี มากๆ แม่เชื่อในพลังของหินค่ะ เพราะตั้งแต่เด็กๆมันเป็นกรรมพันธุ์ทีแรกคิดว่าแม่เป็นคนเดียว เป็นตอนเด็กๆชอบคุยกับหินกับหญ้ากับดินกับทรายอย่างเงี้ย พอมีคุณลูกชายน้องอนันดาค่ะ <laughs> น้องอนันดาก็เป็นตาม แล้วมาประจวบกับที่เป็นสัมมาอาชีพของเราด้วย ถ้าเพื่อนๆจำได้ที่บ้านแม่นะคะ ที่บ้านบนดอยหลังวัดนะ โอ้โห บ้านบนดอยหลังวัดที่บ้านนอกมาก เป็นบ้านหลังเดียวแล้วก็หลังแรกนะคะ ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นหลังเดียวหลังแรกที่มี Wi-Fi ค่ะ มี chandelier ที่แบบว่าหาหรูหาหรามากค่ะ ซื้อที่ไหนไม่ได้ เพราะแม่ทำเองนะคะ คือสวยมาก เมื่อก่อนนะเราเดินทางไปฮ่องกงกันบ่อย แล้วเราจะไปทำ auction ค่ะ เพื่อที่จะเอาอัญมณีมานะคะ ไปฮ่องกงไปอินเดียไป เบอร์มาไปพม่า ไปหรือว่าให้เป็น middleman นะคะเป็น trader ไปทำให้อย่างเงี้ย แล้วดูสิคะ ตอนนี้แม่ขายของอยู่ใน TikTok ที่อเมริกา TikTok ที่อเมริกากับเมืองไทยจะไม่เหมือนกัน แล้วแม่ไม่คิดเลยนะว่า เดี๋ยวนี้อเมริกันเขาสนใจในสิ่งที่แม่ สนใจมากๆ เมื่อก่อนคิดว่าตัวเองอะเป็นบ้า แต่ตอนนี้มันก็confirm แล้วว่าแม่ไม่ได้บ้า เพราะว่านักวิทยาศาสตร์เขาก็พูดออกมาแล้วว่า การคุยกับหินมันก็เหมือนกับเราดูดซับพลังงานมาให้กับเราอะค่ะ แล้วแม่ชอบมากพอมาเจอคุณสามีเนี่ย มันพอเหมาะพอดีประจวบกันแล้วนี่คือสิ่งที่เราทำค่ะ คือเราทำอัญมณีขายค่ะ แล้วแม่มีความสุขมาก คือคนมีความสุขจริงๆ ได้คลุกคลีอยู่กับหินกับเพชรกับพลอยอะค่ะ แม่เป็นคนที่โชคดีไหมอะแล้วดูสิคะ อันนี้แม่ยกตัวอย่างให้ดูนะ โอ้โหถ้าให้แม่พูดถึงเรื่องอัญมณีเนี่ยแม่สามารถพูดได้ทั้งวันแล้วแม่มีความสุขมาก ดูสายตาสิคะ glowing so อันเนี้ยอุ้ยมีคนเกือบซื้อแล้ว แต่ว่ามันมีปัญหา TikTok นิดหน่อยคือ wrong category ก็เลยยังเหลืออีกหนึ่งเส้น แม่ใช้อันเนี้ยค่ะ สวดมนต์นะคะ คือเขาอยู่กับเพื่อนแม่ คือทุกอย่างอะทุกชิ้นนะเมื่อก่อนคุณสามีแอบคิดเลยนะว่าแม่เพี้ยนน่ะ แต่ตอนนี้เขาก็เริ่มเชื่อ เย็นมาก อันนี้หินอันนี้เรียกว่า amazonite นะคะ เป็น raw เลยค่ะ ไม่ได้แบบ polish ก็คือเป็นสีดูเพื่อนๆดูสีสิคะ สวยมากๆเลย สวยมากอะ่ะ แล้วเนี่ยค่ะ ห้องสวดมนต์แม่ เนี่ยค่ะแม่ก็จะสวดมนต์ตรงนี้นะคะ ทุกคืนเลยสงบมาก แม่สวดมนต์ทุกวันค่ะ ไม่ได้สวดเพื่อให้ตัวเองแบบอุ้ยวิเศษวิโสเลิศเลอไปกับใครนะ มันเป็นสิ่งเดียวที่อาจจะเป็นหนึ่งในอีกหนึ่งในสิ่งหลาย ๆ สิ่งที่ถูกกับจริตของแม่ แล้วมันทำให้สติสตางค์เราอะ่ะ มันอยู่กับเนื้อกับตัวมากขึ้นแค่นั้นเองค่ะ เป็นคนปกติเป็นคนธรรมดา ไม่ได้เป็นพระไตรปิฎกเคลื่อนที่ไม่ได้มีความรู้แบบฟิตเปรี๊ยะไม่เอาแบบนั้น เพราะว่าสิ่งที่หลวงพ่อท่านสอนไม่ท่านน่ะเป็นจบแค่ป.4 ค่ะ ความรู้ท่าน แม่ว่าท่านรู้หมดแหละ แต่ว่าท่านทำตัวที่ธรรมดามากๆ แล้วแม่ชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบ <laughs> แล้วลูกก็เหมือนพ่อ จริงๆแล้วเราไม่เหมือนค่ะ เพราะว่าท่านรู้หมดแต่ท่านไม่แสดงตัวตนออกมา แต่ที่แม่รู้คือสิ่งที่ท่านสอนท่านจะไม่มีคำบาลีสันสกฤตที่ complicated คือคำยากที่เราไม่เข้าใจ ท่านสอนไปที่หัวใจเลยค่ะ ที่จิตเลยว่า ตอนนี้คิดอะไรอยู่ รู้สึกยังไงแล้วเอาออกมาจากตรงนั้นให้ได้ แล้วให้ผ่านชีวิตประจำวันต่อวันไปให้ได้ พูดถึงเรื่องวันต่อวันนะ ยังเยอะไปด้วยซ้ำค่ะ ต้องแบบวินาทีต่อวินาทีที่หายใจเข้าหายใจออกทำยังไง ให้ละเอียดที่สุดอะเพราะว่าถ้าเราโกรธอะท่านบอกเลยว่าตรงนี้หายใจหยาบ ถ้าเราหลงท่านจะพูดเลยว่าแม่หลงค่ะ <laughs> ชีวิตฆราวาสอะท่านบอกว่ามันที่จริงเราเก่งกันมากเลยนะคะ ยิ่งใหญ่มาก เพราะว่าเราเจอกับปัญหาที่มันท้าทายกับเราจริงๆ แล้วสุดท้ายนี่ค่ะ นี่แม่ก็ทำเอง น้องสุชดา โอ้โห นางภูมิใจ นางดีใจ นางชอบใส่สิ่งที่แม่ทำที่แม่ทำให้นางอะค่ะ นางมีความสุขมาก เดี๋ยว เพื่อนๆดูนี่ อันนี้ภาษาไทยแม่ไม่ทราบ แต่เรียกว่าหิน Labradorite I like to make fun of myself จะพูดตลอดเวลาว่า ฉันเป็นผู้หญิงที่แบบว่ารวยมาก <laughs> เพราะว่าฉันมีหินเต็มบ้านค่ะ หินเยอะมากที่จีนที่ไต้หวันที่บ้านนี่กองเท่ากับภูเขาเหล่ากาเลยอะค่ะ แต่มันแทนมันเป็นเงินไม่ได้ แต่ผมรู้สึกว่าฉันแบบยิ่งใหญ่จังเลย เพราะว่าสำหรับแม่คือมันมีค่ามากๆ แล้วพลังงานมันดีมากๆเลยอะค่ะ แล้วแม่ขายไม่แพงด้วยนะ เพื่อนๆ ช่วยแม่ด้วยนะ แม่ต้องทำมาหากินค่ะ เลี้ยงอีกหลายชีวิต <laughs> อ่านปากแม่ช้าๆช่วยแม่ด้วยนะ แม่ยังต้องทำมาหากิน ยังต้องดูแลวัดวาอารามยังต้องดูแลอีกหลายชีวิตเลยค่ะ ยังต้องดูแลน้องหมาน้องแมวสำหรับตัวแม่เองแล้วอ่ะไม่ได้คาดหวังอะไรมากมาย แค่มีลมหายใจและทำคุณประโยชน์ทำดูแลทำหน้าที่ของเราไปแต่ละวันอ่ะ แม่พอแล้วแม่พอแล้ว ยิ่งตอนนี้คุณสามีก็ไม่อยู่ ชีวิตมันรู้สึกว่ามันง่ายกว่าเดิมเยอะ แต่แม่ยังต้องใช้เงินเพื่อต้องดูแลคนอีกหลาย ๆ คน ไปที่ไหนตลกมาก ไหว้พระนะ <laughs> สาธุเงินไหลนองทองไหลมา ขอให้มีให้ยิ่งให้แบบขอให้มีกลับเข้ามามหาศาลเหมือนเป็นคนโลภเนาะ <laughs> มันก็มีอยู่นิดนึง <laughs> แล้วเนี่ยค่ะให้ดู ดูสิคะ ภูมิใจอ่ะ คือเล่าไม่หมดอย่างอันเนี้ย อันนี้คือสิ่งที่คุณสามีทำให้ ดูสิคะ สวยมากอ่ะ อันนี้คือ Green Chalcedony นะคะ คืออยากให้เพื่อนๆมาช่วยแม่ชื่นชมว่า นี่แหละคือสิ่งที่แม่ทำแล้วมันสวยขนาดไหนอะค่ะวันหลังจะพาเพื่อนๆมาดูอีกนะคะ แม่ขายไม่แพงเลย ตอนนี้แม่เห็นแล้วว่าที่ไทยขายแพงพอสมควรเนาะ อันนั้นน่ะแม่ว่ามูก็จริง แต่คุณต้องมูที่มาจากใจ เพราะว่าแม่ไม่อยากแอบอ้าง คือเนี่ยคือสิ่งที่เราทำ you ถ้า you ขายของดีๆนั่นคือ ถ้า you ขายของที่มันเป็น the best, that means you the best ถ้า you ทำออกมาดีๆ มัน reflects who you are ค่ะ ว่าคุณเป็นคนแบบนั้นอะไรเงี้ยแม่ขอโทษด้วยนะบางทีคิดภาษาไทยไม่ทันค่ะช่วงนี้ แล้วก็เพื่อนๆดูสิ คุยไม่จบ คุยไม่จบ ไม่อยาก คืออยากเล่าให้ฟัง อันนี้คือ ruby ค่ะ ruby อันนี้คือ pink chalcedony และหินพวกเนี้ยเป็นหินที่แม่ซื้อมาแล้วแม่จะล้างหินของแม่ แม่จะมีวิธีล้างหิน ล้างหินเสร็จปุ๊บแม่ก็จะอธิษฐานจิต เพราะว่านี่เป็นคือสัมมาอาชีพของแม่เนี่ย เราเชื่อในพลังของธรรมชาติอยู่แล้ว แล้วก็เชื่อไหมคะว่าก่อน pandemic หรือมีอะไรเงี้ย แม่มีความเจริญรุ่งเรืองมากๆ คุณสามีนี่ทำมา 35 ปี แม่นี่ 25 ปีแล้วค่ะที่ทำเนี่ยค่ะ กับสิ่งที่แม่ทำอ่ะ แล้วแบบดีมาตลอด ถึงแม้จะล้มแต่มันก็ดีขึ้นมาตลอดอะแล้วเขาอยู่กับแม่ตลอด เขาได้ยินเสียงแม่สวดมนต์ตลอด แล้วแม่จะคุยกับเขาว่าเนี่ยคุณกลับไปบ้านที่ดีๆนะ แล้วที่เมืองไทยตอนนี้ขายแพงมากเลยเนาะ อันนี้บางทีไม่ต้องไปถึงอินเดียหรอกค่ะ ทุกอย่างอยู่ที่ใจ เราสวดมนต์ขอให้จิตใจเราสะอาดสว่างไสวจิตใจไม่ขุ่นมัวใจดีอ่ะเขาก็มีความสุขแล้วนะคะ แล้วก็หาแค่วิธีล้างเขาเนี่ยดูสิ นี่คือ amethyst นี่อยู่กับแม่นานมาก Thai Elephant นะคะ แล้วนี่เป็น Patina Finish และเป็น amethyst Birthstone ของลูกสาว ดูสิ อยู่กับแม่นานมากเนี่ยค่ะ พยายามจะขายอยู่ค่ะชิ้นเนี้ย แล้วเพื่อนๆรู้ไหมชิ้นนี้แม่ถามเอาเท่าไหร่เองอะ450 บาท ถ้าเป็นเงินไทยเพื่อนๆคิดดูสิ 450 บาทอะแล้วแม่เห็นตอนนี้เมืองไทยขายนะเม็ดเดียวเป็นพันสองพันแม่ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ แหละเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะ ส่งพลังดีๆมาให้แม่เยอะๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย อ่ะ มันยาวออกมาละ <laughs> เดี๋ยวแม่ไปก่อนนะคะ ไปทำธุระไม่อยากให้เพื่อนๆคิดถึงนาน แค่อยากมาให้เพื่อนๆดูพลังงานของธรรมชาติที่จริงๆแล้วแม่ว่าเขาส่งมาให้แม่ แม่ดูดซับตรงนั้นออกมา แล้วมันก็ออกมาทางนี้ มันถึงได้ส่งพลังงานต่อให้เพื่อนๆที่เข้ามาดูใน YouTube ได้ แล้วพอเขาดูแม่เสร็จปุ๊บเขาฟัง แล้วเขารู้สึกดีอ่ะ นั่นแสดงว่าพลังงานเราตรงกันค่ะ ยังไงแม่ฝากด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครสนใจทักแม่มาได้ขอบคุณมากๆเลยสุดท้าย คือขอบคุณจริงๆเลยค่ะ เพื่อนๆอ่ะ เวลาแม่ลงคลิปทีไรนะ จะคอมเมนต์มาหาแม่ตลอดเลยอ่ะ แล้วบางทีแม่อยากจะพิมพ์ให้ยาวกว่านี้ ไม่รู้ว่านิ้วเราอ้วนหรือเปล่า เวลาเราพิมพ์ภาษาไทยมันกลายเป็นภาษาต่างดาวอ่ะ แม่จะพยายามพิมพ์ให้ยาวกว่านี้นะคะ แล้วขอบพระคุณมากๆที่ติดตามแม่ส่งกำลังใจมาให้ คือพี่ ไม่ได้ความรักความรู้สึกแบบ อุ๊ยขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สุดท้ายส่งคืนกลับไปให้ทุกคนนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกัน EP หน้านะคะ แล้วมาเม้าท์มอยกันต่อเรื่องพลังหินธรรมชาติ แล้วไม่มีอะไรของสวยๆเยอะแยะมากมายเลยวันนี้ไปก่อนสวัสดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็สวัสดีด้วยค่ะ
And all those things that people say, just remember that one day you will find that smile again. Please just listen to what I say. This is your fight song. You own your life song. Turn your life back on.